โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map A Universal Time เหมือนเดิมนะครับผมนี่ ก็ map นี้มีการอัปเดตเนาะก็อัปเดตให้ภาพมันกลับมาเหมือนเดิมนะหาย lag แล้วก็อัปเดต Stand ใหม่นะไม่ใช่เขาเขา rework นะ ไอ The World เอ ยู นะฮะ The World เอามันอะไรวะ Alternate Universe เออ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้นะเออ ตอนนี้ผมก็เลยจะมารีวิว Tusk นะครับผม Tusk ก็เป็น Act โฟร์ นะนี่ stat ก็ A A A หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวมันเป็นแบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมน่าจะ bug นะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมแจก JoJo บอกผมก็จะแจกอยู่นะครับ แต่ว่าต้องหกสิบ sub ก่อนนะครับ คือถ้าเกิดช่องผมมีคนติดตามหกสิบคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมแจกให้นะครับ ก็อีกไม่กี่ sub เนาะ แล้วก็อย่าอย่าลืมมากด sub ด้วยนะ ถ้าเกิดแจกแล้วอ่ะไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะครับ ต้องกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ เออ เราจะมารีวิวตัวนี้กัน อ่า มันอัปเดตเอ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะนะ ซึ่งผมเนี่ย เดี๋ยวมา test กับตัวนี้ให้ดูนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ ก็ normal kick นะ ตีปกติแบบนี้ธรรมดาครับ damage เข้าทีละแปด ผมเล่นมาไม่เห็นมันติดคีนะครับ ก็ไม่น่าจะมีคีโอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็น skill ตัว E นะครับ กดค้างเลย เป็นแบบโอล่าโอล่านะ ต่อไปเป็นตัว R นะครับ Strong Punch นะครับ ก็เป็นต่อยแบบแรงๆ แล้วก็ knockback ไปด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีเสียงน้องผมก็ขออภัยนะครับ อุ้ย ต่อไปเป็น skill ตัว T ครับ ก็เป็นการแบบเหมือนปล่อยพวกคลื่นพลังอะไรสักไปสักอย่างนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ดูในภาคภาคเนี่ย ภาคหกนี่ damage ห้าสิบ แล้วก็ตัว Y นะครับ ก็อยู่ไกลๆก็ได้ครับ เหมือนจะเป็นการแบบตีแบบไกลๆนะเพราะไม่มันจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังอะไรสักอย่างไปนะ เป็นลูกแบบกลมๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งอันเนี้ย cooldown นานมากๆเลยครับ แล้วก็ตัว G <laughs> ตัว G ท่า pose มันมันสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะครับ ผมไม่เอาให้ดู โอเคครับ ต่อไปเป็นท่าตัว V นะครับ ก็ต้องกดค้างนะครับ เป็นการบินนะ ก็บินได้แป๊บหนึ่งนะครับ นั่นแหละ ขึ้นไปเลยไหมไม่ถึงว่ะ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้แหละนะครับ มารีวิวแค่นี้ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ